สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอิร์ธอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเอิร์ธก็มี new item นะคะที่อยากจะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ เพราะว่าตัวเอิร์ธเนี่ยก็ได้ลองใช้แล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ติดใจแล้วก็ชอบมากๆ จนอดใจไม่ไหวต้องเอามารีวิวเลยนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Vaseline Super Vitamin Whitening Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นซูเปอร์วิตามินเซรั่มนะคะ สูตรที่เอิร์ธถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นสูตรแคนเบอรี่ผสมวิตามิน บี สาม นะคะ ซึ่งจะช่วย boost ผิวของเราเนี่ยให้ดู glow กระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ รวมถึงตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ดีกว่าโลชั่นทั่วไปถึง สาม เท่าเลยนะทุกคน และที่สำคัญที่สุดนะคะที่ทำให้เอิร์ธชอบในตัว Vaseline Super Vitamin ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเขาเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นค่ะทุกคน ซึ่งดีกว่าโลชั่นทั่วไปมากๆนะคะ ในเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยตัววิตามินเข้มข้นที่ผสมอยู่ในขวดนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะซึมลึกแล้วก็บำรุงลงไปถึงชั้นผิวของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงช่วย boost ผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นได้ไวมากๆเลย และอีกอย่างเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ซึ่งเวลาที่ทาลงไปบนผิวของเราแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาอะซึมลงไปในผิวเราง่ายมาก แล้วก็รู้สึกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะบนผิวเลยค่ะทุกคน Vaseline Super Vitamin ตัวนี้นะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เอิร์ธมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งบางเบานะคะ แต่ก็ยังช่วยบำรุงผิวนะคะ ยังให้ความชุ่มชื้น เวลาที่จับผิวไปแล้วเนี่ยผิวก็ไม่รู้สึกว่าแห้งกร้านนะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีวิตามินที่เข้มข้นบำรุงอยู่จริงๆนะคะ ถ้าถามว่าเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ก็คือส่วนผสมของ Vaseline Super Vitamin ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นวิตามินสกัดเข้มข้นแบบเดียวกับเซรั่มที่เอาไว้ใช้ทาหน้าเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งสิ่งนี้แหละนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นได้ไวสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ Vaseline Super Vitamin เนี่ยนะคะเขาก็มีด้วยกันถึง สาม สูตรเลยนะคะทุกคน สูตรแรกเนี่ยก็จะเป็นสูตรแคนเบอรี่ที่เอิร์ธเพิ่งทาให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผิวดู glow กระจ่างใสนะคะ สูตรที่สองนะคะก็จะเป็นสูตร citrus นะคะ สูตรนี้เนี่ยก็ผสมวิตามิน บี สาม เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะช่วย boost ผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นได้ไวนะคะ แถมยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ดีกว่าโลชั่นทั่วไปมากๆด้วยนะคะ และสูตรที่สามนะคะก็จะเป็นสูตร green tea สีเขียวนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะ แต่ว่าที่เด่นไปกว่านั้นเลยนะคะ สูตรนี้เขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ สูตรที่เอิร์ธเลือกมาแล้วรู้สึกถูกใจที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสูตรแคนเบอรี่เพราะว่าปัญหาผิวของเอิร์ธในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะหมองคล้ำจากแสงแดดมากๆนะคะ แล้วสูตรนี้เนี่ยเขาก็จะช่วย boost ผิวให้ดู glow กระจ่างใสขึ้นได้ไวนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะตอบโจทย์เอิร์ธมากกว่าสูตรอื่นๆนั่นเอง แต่ที่ทำให้เอิร์ธยิ่งติดใจมากขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนก็คือ Vaseline Super Vitamin สูตรแคนเบอรี่ตัวนี้เนี่ยนะคะ กลิ่นเขาหอมมากทุกคน คือทาไปครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบ fresh มากสดชื่นมากๆนะคะ ตอนที่ทาไปแล้วเนี่ยคือคนรอบตัวทักหมดเลยนะคะ ว่าเออใช้อะไรทำไมตัวหอมจัง คือกลิ่นมันสดชื่นมากๆจริงๆค่ะทุกคน ซึ่งคนที่ติดตามเอิร์ธนะคะ ก็จะรู้เลยว่าเอิร์ธเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาครีมทาผิวเลยนะคะ เพราะว่าเอิร์ธเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันค่อนข้างจะเหนอะหนะกับผิวนะคะ แต่ว่ากับ Vaseline Super Vitamin ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะบอกเลยว่าชอบมากประทับใจมากจริงๆนะคะ รู้สึกว่าจะต้องซื้อตุนนะคะ เพราะว่าถ้าให้คะแนนตัวนี้นะคะ ก็คือ สิบเต็มสิบ เลยค่ะทุกคน เนื้อสัมผัสก็ดีกลิ่นก็หอมนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีแถมราคาก็ยังดีอีกนะคะ เห็นขวดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือเอิร์ธรักจนพกติดตัวไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ เพื่อนๆรวมถึงคนรอบข้างเอิร์ธเนี่ยก็คือแย่งใช้กันหมดเลยนะคะ ทุกคน เพราะด้วยความที่มันใช้ง่ายมากนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมติดทนไปทั้งวัน แล้วเนี่ยนะคะเอิร์ธบอกเลยว่าตอบโจทย์สาวออฟฟิศนักเรียนนักศึกษามากๆนะคะ เพราะว่าในเวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ยผิวมันก็จะดูแห้งๆกร้านๆใช่ไหมคะ ถ้ามีตัวนี้นะคะ ติดโต๊ะทำงานติดกระเป๋าเอาไว้เนี่ยทาแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าได้บำรุงผิวที่ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ กดกดปั๊มปั๊มทาเช้าทาเย็นทาทั้งวันนะคะ ยิ่งจะได้ผลลัพธ์ผิวกระจ่างใสขึ้นได้ไวไปอีก คือมีแต่ข้อดีเลยอะแล้วเอิญนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่ามองข้ามปัญหาผิวแห้งกร้านไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่ผิวของเรามันแห้งมากๆแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดริ้วรอยนะคะ รวมถึงความหมองคล้ำจุดด่างดำขึ้นได้ไวกว่าเดิมนะคะ เคยใช่ไหมคะทุกคนเวลาที่เราขูดผิวไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นขีดๆเป็นเส้นๆขาวๆแบบนี้คือเอิญว่ามันดูไม่โอเคเลย ผิวมันดูกร้านมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาที่เราทา Vaseline Super Vitamin ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย นอกจากเขาจะช่วยบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ก็ยังช่วยปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำต่างๆ ด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้น น่าสัมผัสมากขึ้น แถมตัวเราเนี่ยก็ยังมั่นใจในผิวของเรามากขึ้นอีกด้วยนะคะ และเอิญนะคะก็อยากจะแนะนำมากๆทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหนักมากๆอย่างเอิญนะคะ มันจะมีปัญหาผิวมากๆเลยถ้าผิวเราแห้งนะคะริ้วรอยต่างๆ ตามรูขุมขนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่เอิร์ธใช้ Vaseline ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ปัญหาผิวต่างๆ คือมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทุกคนคือเอิร์ธไม่ได้คิดไปเองนะ เพราะว่าครีมทาผิวของเอิร์ธเนี่ยมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคนรอบข้างก็คือทักหมดเลยว่าผิวเอิร์ธเนี่ยมันดูออร่าขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอะทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ เอิร์ธก็จะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ มีวางขายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ ตามห้างตามร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะจัดโปรโมชั่นอีกนะคะ จากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง คือตุนค่ะ ต้องรีบตุนด่วนๆ ก็ถ้าใครนะคะ ที่กำลังมองหาโลชั่นบำรุงผิวอยู่เนี่ยอยากได้แบบทาง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะผิวนะคะแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นเต็มที่แล้วก็ให้ผลลัพธ์ผิวกระจ่างใสที่ชัดเจนนะคะเออก็แนะนำมากๆเลยสำหรับ Vaseline Super Vitamin Whitening Serum ตัวนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มารีวิวให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปหามาลองใช้กันดูนะคะก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเอิร์ธไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย